เลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานแล้ว เดี๋ยวบัดนี้สิไปปรนนิบัติคนป่วยก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> ไปดูแลคนป่วยก่อน จักจั่งใดดอก จักมียาอิหยังแหน่ที่พ่อบ้านได้มานะ Pie Nuan ก็บ่ทันได้อ่านเบิด เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งว่า ยาแก้ปวดมันก็ต้องมีแหละในหั่นน่ะ มันมียาหลายตัวอยู่เด้ แต่ว่าเป็นหยังมันคือจั่ง จะบอกว่าหยัง ควบคุมความปวดไม่ได้หั้นนะ มันเป็นหยัง ลาวก็ยังปวดคือเก่าอยู่แหม เบิดมื้อ กินหยังก็บ่ได้ บังคับให้ดื่มน้ำ หมอก็บอกแค่ว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ เผื่อว่านิ่วน่ะมันจะขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะ ก็เลยว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ วันละ 2 ลิตรครึ่ง บัดนี้ Pie Nuan ก็ต้มชา แล้วก็เอาไว้ให้ลาวอยู่หั่นล่ะ